อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการท่องอารยธรรม กับผม กับอาจารย์ฟารีด เป็นยิ่งยอดนะครับ ซึ่ง ความเดิมตอนที่แล้วนั้นเราได้พูดคุยกับท่านผู้ชมเกี่ยวกับ คำถามที่ถามว่า เราเกิดมาบนโลกนี้ นะครับในฐานะผู้ถูกสร้างโดยพระผู้เป็นเจ้านั้นพระเจ้าพระผู้เป็นเจ้า สร้าง มนุษย์มาเพื่ออะไรนะครับซึ่งอาจารย์ฟารีดก็ได้นำเสนอท่านผู้ชมว่า เป้าหมายหลักของพระผู้เป็นเจ้าที่ทรงสร้างมนุษย์ก็คือ ทรงสร้างมนุษย์ให้ทำการเคารพอิบาดะห์ต่อพระองค์ ประการที่1และประการที่2ก็เป็นตัวแทนของพระองค์บนหน้าแผ่นดิน นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย ถ้าเราพูดคุยกันในฐานะของ บุคคลที่มีศาสนาโดยเฉพาะยิ่งศาสนาอิสลามนะครับ เรามีความเชื่อ ต่อพระผู้เป็นเจ้า และเชื่อใน คัมภีร์ของพระองค์และเชื่อในศาสดาที่ถูกส่งมาโดยพระองค์ซึ่ง3องค์ประกอบหลักนั้น เป็นสิ่งสำคัญในศาสนาอิสลามและสิ่งสำคัญของศาสนาที่เชื่อว่าพระเจ้าสร้างโลกสร้างจักรวาลสร้างมนุษยชาติและเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมาจากพระองค์และกลับคืนสู่พระองค์นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ผมกับอาจารย์ฟาริดเนี่ยจะคุยกันในประเด็นว่า แบบอย่างหรือ เป้าหมายที่พระองค์ทรงสร้างให้มนุษย์ นะครับทำการเคารพภักดีทำอิบาดะห์ต่อพระองค์นั้น พระองค์ไม่ได้สั่งมาเป็นลายลักษณ์อักษรแต่เพียงอย่างเดียวหากแต่ว่าพระองค์นั้นทรง คำสั่งให้มนุษย์ปฏิบัติตามผ่านคัมภีร์ของพระองค์โดยมีผู้ที่มาทำหน้าที่เป็น ผู้สาธยายเป็นแบบอย่างแสดงเป็นรูปธรรมให้เห็นนั่นคือบรรดาศาสดาทั้งหลายนั่นเองนะครับ ครับพบกับอาจารย์ฟาริดได้เลยครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อาจารย์ฟาริดครับวันนี้เราคงจะต้องคุยกันถึง เป้าหมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้เป็นเจ้าทรงสร้างมนุษย์มาเพื่อทำการเคารพภักดี ต่อผู้เป็นเจ้าซึ่งในประเด็นในตอนที่แล้วเราก็เกริ่นๆไปแล้วคุยกันไปบ้างแล้วบางส่วนแต่ว่าเพื่อให้ชัดเจนนะครับในวันนี้เนี่ยเราจะคุยกันว่าแบบอย่างที่ว่าหรือว่าการ
ครับ
ปฏิพฤติปฏิบัตินะครับในฐานะที่ให้เป็นไปตามเป้าหมายที่พระองค์ทรงสร้างมนุษย์มาเนี่ย นะพระองค์ไม่ได้มีคำสั่งมาเป็นลายลักษณ์อักษรหาแต่อย่างเดียวในคัมภีร์กุรอาน
ครับ
นะครับเช่นอักิมิสซอละจงดำเนินการละหมาดอย่างไร นะครับ เพราะว่าอาจารย์บอกว่ามันเป็นรูปแบบเป็นอิบาดะห์ในรูปแบบเฉพาะมีคำกล่าวท่าทางอิริยาบถเฉพาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องมีการสาธิต จำเป็นที่จะต้องมีผู้มาปฏิบัติหรือว่ามาทำให้ดู นั่นคือได้แก่บรรดาศาสดาทั้งหลายใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราคงจะต้องพูดถึงประเด็นนี้โยงกันมาเลยโดยเริ่มตั้งแต่ศาสดาแรกเลยนะครับเชิญครับ
ครับผม คือ ถ้าตอนนี้เราก็สรุปกันว่า ประเด็นที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็คือประเด็นที่ว่า ทฤษฎีที่พระเจ้าเนี่ยได้สร้างมนุษย์ขึ้นมานะครับส่วนคดีทฤษฎีของวิวัฒนาการเนี่ยเราก็
ครับ
ในทัศนะของเราคือเราละทิ้งไป
ครับ
ส่วนคนที่ยังยึดถืออยู่เนี่ยก็เหมือนผมได้เคยพูดมาในรายการที่เราแล้วมาว่า
ครับ
ก็ไปตั้งไว้ในถาดแห่งการถกเถียงกันก่อน
อืม
ไม่เป็นไรนะครับ
ครับ
นี้ทั้งส่วนของ หลักที่บอกว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาเนี่ยก็คือพระองค์ทรงสร้างมนุษย์คนแรกขึ้นมาเนี่ยก็คือท่าน ศาสดาอาดัม
ครับ
ซึ่งเรื่องราวการสร้างอาดัมเนี่ยพระองค์ก็ได้ แจ้งไว้ในคัมภีร์ของพระองค์โดยเฉพาะคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยอย่างละเอียดละออแล้วก็ทุกแง่ทุกมุม
ครับ
นะครับสรุปด้วยได้ สั้นๆก็คือว่าพระองค์เนี่ยทรง ประสงค์ที่จะสร้างสิ่งมีชีวิตสิ่งถูกสร้างสิ่งหนึ่งขึ้นมา
ครับ
เพื่อที่จะตั้งให้เขาเนี่ยเป็นตัวแทนของพระองค์บนหน้าแผ่นดินนี้
ครับ
โดยพระองค์ได้ ดำรัสกับบรรดามาลาอิกะห์นะครับแล้วก็มาลาอิกะห์นี่ก็ได้
อืม
ทูลกล่าวเป็นเชิง ทักท้วงหรือว่า ถามว่า ในขณะที่บรรดามาลาอิกะห์เนี่ยคือตัวพวกเขาเนี่ย
อืม
ได้เคารพภักดีพระองค์อย่างเต็มที่แล้วเนี่ย
ครับ
พระองค์จะสร้างสิ่งมีชีวิตอีกสิ่งหนึ่งขึ้นมาซึ่งเมื่อก่อนนี้ก็ได้มีการสร้างขึ้นมาแล้วก็สิ่งมีชีวิตนั้นก็ได้สร้างความเสียหายบนหน้าแผ่นดินมีการฉ้อฉลรบราฆ่าฟันกัน
อืม
นะครับพระองค์ก็ทรงดำรัสว่าพระองค์เนี่ยทรงรู้ในสิ่งที่บรรดามาลาอิกะห์เนี่ยไม่รู้
ครับ
แล้วก็ในที่สุดพระองค์ก็ทรงสร้าง ท่านศาสดาอาดัมมานะครับซึ่ง
อืม
ในหลักฐานนี้ก็บอกพระองค์ทรงสร้างอาดัมเนี่ยมาจากดิน
ครับ
นะครับซึ่งในรายงานของบรรดาอิหม่ามจากครอบครัวของท่านศาสดาเนี่ย ได้ให้รายละเอียดว่าอาดัมเนี่ยถูกสร้างจากดินโดยที่ไปนำเอาดินในตำบลต่างๆมารวบรวมมาผสมกัน
อืม ครับ
แล้วก็ได้ปั้นเป็นสร้างเป็นรูปทรงของอาดัมขึ้นมา
ครับ
ทำให้ เป็น ในเชิงปรัชญานี่ก็เหมือนกับว่ามนุษย์ปัจจุบันนี้ก็มีหลากหลายเผ่าพันธุ์
อืมหลากหลายสีผิวครับ
มีหลากหลายสีผิวก็มาจาก วัตถุดิบเดิมที่ได้สร้างบิดาคนแรกของพวกเขาขึ้นมา
อืม
เมื่อพระเจ้าได้ทรงสร้าง รูปทรงของอาดัมขึ้นมาแล้วเนี่ยพระองค์ก็ได้ทรงเป่า วิญญาณของพระองค์ลงไป
ครับ
คือรูห์นั่นนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ตรงกับทฤษฎีที่เราเคยพูดกันมาเมื่อรายการที่แล้วว่า
ครับ
ธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยมีธรรมชาติที่ต่ำกว่า
อืม
เดรัจฉานก็คือการถูกสร้างมาจากดินที่เป็นโคลนตมที่มี ส่วนผสม มากมายหลายอย่างอยู่ใน
อืม
สิ่งเดียวกัน
ครับ
ซึ่งเป็นสิ่งวัตถุดิบที่มาจากสภาพที่ต่ำต้อย
ครับ
ผสมกับวิญญาณที่สูงส่งที่พระองค์ทรงเป่าเข้าไปเนี่ยทำให้มนุษย์
อืม
มีชาติกำเนิดทั้งในเรื่องของความต่ำสุด
อืม
แล้วก็สามารถจะพัฒนาไปสู่สูงสุดก็ใช้ปรัชญาตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน
ครับเพราะว่ามีรั้ววิญญาณของพระผู้เป็นเจ้าครับ
ใช่ครับ เมื่อพระองค์ทรงสร้างอาดัมมาแล้วเนี่ยนะก็ตามวจนะของบรรดาอิหม่ามเนี่ยก็บอกว่า เป่าวิญญาณเข้าไปแล้วเนี่ยประมาณถึง40ปีที่อาดัมถึงจะเริ่มบิดตัว
โอ
เริ่มจะรู้สึกมีวิญญาณมีซึมซาบก็เป็นเนื้อหนึ่งเดียวกับ
้
ร่างกายของเขาซึ่งอันนี้ก็เป็นรายละเอียดของการสรรสร้าง
ครับ ครับ
เมื่อพระองค์ทรงสร้างอาดัมมาแล้วเนี่ย พระองค์ก็ได้สร้างคู่ครองของอาดัมขึ้นมาเนื่องจากอาดัมถูกสร้างมาคนเดียวนี้ก็
อืม
โดยสัญชาตญาณของความเป็นมนุษย์ที่พระเจ้าสร้างมาเนี่ยเขาก็มีความโดดเดี่ยว
ครับ
มีความว้าเหว่ พระเจ้าก็สั่งได้สร้างอีฟหรือว่าอีวาหรือฮาวอเนี่ยขึ้นมาเป็นคู่ครองของอาดัม
ครับ
ทีนี้ตรงนี้เนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่พระองค์ทรงสั่งว่าให้ทั้งสองคนเนี่ยพำนักอาศัยอยู่ใน สวงสวรรค์ของพระองค์
ครับ
แต่มีข้อห้ามมีข้อกำหนดไว้ว่าห้ามไม่ให้
อืม
เข้าใกล้ แล้วก็ไปกินผลไม้จากต้นไม้ที่
เข้าใกล้ต้นไม้
ต้นไม้นี้นะครับแล้วก็คือเข้าใกล้ยังไม่ให้เข้าเลยอย่าว่าแต่ไปกิน
ชนิดหนึ่งอืม อืม ครับ
นี่คือคู่มือแรกที่พระเจ้าให้กับมนุษย์
อืม
ก็คือพระองค์ทรงห้าม ไม่ให้เข้าใกล้ต้นไม้ต้นนี้
ครับ
ถ้าหากว่าเข้าใกล้แล้วก็ไป กินผลไม้ของต้นนี้ก็จะมีผลเสียอย่างมหาศาล
อืม
นะครับพระองค์ก็สั่งไว้ แต่ในที่สุดนะครับโดยย่อๆก็คือว่าทั้งสองคนเนี่ยได้ถูก หลอกล่อโดย มารร้าย
ครับ
ที่ไปมีที่พำนักอยู่ในสวนสวรรค์เช่นเดียวกัน
ครับ
ซึ่งมีชื่อว่าอิบลิส
อืม
อิบลิสเนี่ยเป็นสิ่งถูกสร้างสิ่งหนึ่งของพระเจ้าที่เรียกว่ายิน
ครับ อืม
ซึ่งถูกสร้างมาจากไฟ
ครับ
และอิบลิสเนี่ยก็มีความอิจฉาริษยาต่ออาดัม
อืม ครับ
ซึ่งรายละเอียดก็มีอยู่มากแต่ว่า
เดี๋ยวคงจะต้องคุยเรื่องอิบลิสเนี่ยก็สำคัญ
โดยเฉพาะอีกทีหนึ่งนะครับ
อ่า
โดยการหลอกลวงของอิบลิสเนี่ยโดยบอกว่าการที่พระเจ้าได้ห้าม
อืม
ไม่ให้อาดัมและก็ฮาวาคู่ชีวิตของเขาเนี่ยเข้าใกล้ต้นไม้ต้นเนี้ยก็เพราะว่า
ครับ
ถ้าหากว่าทั้งสองคนเนี่ยได้กินผลไม้ของต้นไม้นี้เข้าไปแล้วเนี่ยทั้งสองก็จะมีชีวิตอมตะ
อืม
และก็จะอยู่ในสวนสวรรค์นี้ตลอดไป
ครับ
ด้วยความที่ว่าสัญชาตญาณของมนุษย์เนี่ยต้องการที่จะมีชีวิตอันอมตะและก็มีความสุขตลอดไป
อืม
ก็แรงขับดันจาก นับสูหรือว่าความต้องการของตนเองเนี่ยก็ทำให้เกิดไปกินผลไม้ต้น นี้ขึ้น
ครับ
ทั้งอาดัมและก็ทั้งฮาวา
อืมฮึ
ผลจากการฝ่าฝืนในครั้งนี้เนี่ยพระองค์จึงได้ ทรงมีคำสั่ง ให้ทั้งอาดัมให้ทั้งฮาวาและผู้ล่อลวงของทั้งสองก็คือ อิบลิสเนี่ยลงมาใช้ชีวิตในโลกนี้
ครับ
ซึ่งโลกนี้หมายความว่าเป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งในจำนวนดาวหลายล้านล้านดวงที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมา
ครับ
แต่โดยสภาพแวดล้อม มลภาวะต่างๆของดาวดวงนี้
อืม
พระองค์ได้สร้างธรรมชาติที่เหมาะสมให้มนุษย์มาใช้ชีวิต
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นดาวดวงเดียวที่มีสิ่งมีชีวิตมาอาศัยอยู่
อืม
ถึงแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยวงการวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์หรือว่าการสำรวจอวกาศจะมีความคิดหรือว่าความหวังว่าน่าจะมีสิ่งมีชีวิต
ครับ
อยู่ในดาวดวงอื่นๆเนี่ยนะครับก็
อืม ครับ
คงจะเป็นทฤษฎีที่ยังไม่สามารถจะ
สรุปกันได้
สรุปกันได้ว่ามีจริงไม่จริงแต่ว่าโดยหลักความเชื่อของศาสนาอิสลามเนี่ยก็ถือว่ามนุษย์เนี่ยแหละ
ครับ
ดาวของ โลกของเราเนี่ยเป็นดาวดวงเดียวที่มี สิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่
ครับ
เมื่อพระองค์ทรงสั่งให้ทั้งสามเนี่ยลงมาใช้ชีวิตในโลกนี้เนี่ยพระองค์ก็ทรงบอกว่า ทั้งสองฝ่ายคือระหว่างฝ่ายของมารร้ายคืออิบลิสเนี่ย
อืม
กับฝ่ายของอาดัมกับฮาวาที่เป็นคู่ครองของตนเองเนี่ย
ครับ
จะเป็นศัตรูซึ่งกันและกัน
อืม
นะครับซึ่งโดยความผิดหรือว่าการฝ่าฝืนของอิบลิสจากเริ่มต้นที่สร้างอาดัมขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ได้ฝ่าฝืนท้าทายคำสั่งของพระเจ้าเนี่ย
อืม
มารร้ายนี่ก็ได้ประมาณตัวเองขอต่อผู้เป็นเจ้าว่า เขาขอมีชีวิต คือมันขอมีชีวิตอยู่จนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของโลกนี้
ครับ
ก็คือมนุษย์สุดท้ายของคนสุดท้ายของโลกนี้
อืมฮึ
ได้ตายไป
ครับ
เพื่อที่จะขอ ล่อลวงมนุษยชาติทั้งหมดให้หลงทางออกไปจากการเคารพภักดีและการเชื่อฟังคำสั่งของพระเจ้า
อืมฮึ ครับ
นี่ก็คือที่มาของจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์อันยาวนาน
ถือเป็นปฏิญญาของมารร้ายชัยฏอนอิบลิสตัวนี้เลยครับ
ของใช่ ซึ่งมันก็ เป็นเขาเรียกว่าเป็นคำว่าปฏิญญานี่ก็คือกฎธรรมชาติกฎสากลที่ว่าสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นตลอดไป
อืม อืม
ดังนั้นมนุษย์ที่มาใช้ชีวิตในโลกนี้โดยเฉพาะอาดัมและก็ฮาวา
อืม
มีศัตรูอยู่สองตัว
ครับ
ที่คอยติดตาม
อืม
ทำร้ายเขาล่อลวงเขาแล้วก็นำเขาออกจาก
อืม อืม
ความเป็นบ่าวของพระเจ้า
อืม
ก็คือนัฟซูของมนุษย์
นับสู่คือ
ก็คือความต้องการอารมณ์ฝ่ายต่ำต่างๆการหลงในรูปรสกลิ่นเสียงโดยไม่คำนึงถึงว่าสิ่งนั้นมีโทษกับตัวเองหรือไม่อย่างไร
ครับ ครับ อืม อืม
กับการล่อลวงของมารที่อยู่ภายนอก
ของ ครับ
ซึ่งมารตัวนี้ถ้าเราพูดกันในรายละเอียดต่อไปในรายการนี้ก็จะเห็นว่ามารเนี่ยอาจจะอยู่ในรูปของมารเอง
ครับ อืม
อยู่ในรูปของคนที่อยู่รอบข้างแต่ว่าถูก
ถูก
วิถีชีวิตหรือว่าการปฏิบัติของมารเนี่ย
อืม
สิงสู่หรือว่าชักนำไปแล้วก็มาล่อลวงมนุษย์ด้วยกันเอง
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย มนุษย์หรือท่านผู้ชมอาจจะมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะแล้วพระเจ้ากำลังเล่นอะไรอยู่เนี่ยอยู่ๆพระองค์ก็สร้างเรามา
อืม อืม อืม
แล้วก็ ให้เรามาใช้ชีวิตให้เราฝ่าฝืนแล้วก็ให้เรามาใช้ชีวิตในโลกนี้แล้วก็ถูกล่อลวงจากมารร้าย
อืม อืม
ให้เราทำดีให้เราทำชั่วมนุษย์ต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นคนดีคนชั่วแล้วก็ ทีนี้ถามว่าสิ่งเหล่านี้ที่เราคิดเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไร
อืม
ก็เกิดขึ้นจากสติปัญญาที่พระเจ้าให้มา
อืม
ที่ว่าพระเจ้าเนี่ยทรงยุติธรรมที่ว่า สมมุตินะครับสมมุติในฝ่ายเราก่อนว่าถ้าพระเจ้าสร้างเรามาสร้างมนุษย์ขึ้นมาให้เหมือนกับมาลาอิกะห์
ครับ
ก็คือไม่มีความรู้สึกทำชั่วเลยทำความดีอย่างเดียวเลย
อืม
เราก็ไม่มีความคิดที่จะคิดว่าเอ๊ะพระเจ้าสร้างเรามาทำไม
ครับ
พระเจ้าสร้างเรามาทำความชั่ว
อืม
ทำไม
อืม
คนบางคนเป็นคนดีบางคนเป็นคนชั่วเนี่ย
อืม
ไอการที่เราสามารถจะคิดได้เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่พระเจ้าให้เรามา
เพราะเรามีสติปัญญา
สติปัญญาเนี่ย
สามารถจะแยกแยะอะไรได้ครับ
ใช่ครับ ทีนี้ถ้าจะเปรียบเทียบอีกก็จะเหมือนกับที่เราเคยเปรียบเทียบมาแล้ว
อืม
เหมือนกับสมมติถ้าเราเปรียบเทียบกับรถเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะคิดไม่ได้แต่ทุกวันนี้เราเริ่มที่จะพูดกันแล้วว่า
ครับ อืม
รถเนี่ยมีสมองกลของรถก็คือคอมพิวเตอร์เนี่ย
อืม ครับ
เราสังเกตไหมครับว่า รถบางรุ่นปัจจุบันเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ปฏิบัติตาม กฎข้อบังคับความปลอดภัยในการใช้ของมันเนี่ยเราสตาร์ทมันไม่ติด
อ่า
เช่นถ้าหากว่าเราไม่ปิดประตูไม่สนิทก็สตาร์ทไม่ติด
อืม ครับ
ถ้าหากว่าเราไม่คาดเข็มขัดนิรภัยเราก็สตาร์ทไม่ติด
อ่า
นี่คือสมองของรถ
ครับ
นะครับทีนี้ถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ย รถเนี่ยได้เกิด
อืม
ถามขึ้นมาหรือว่าเกิดกบฏขึ้นมาว่าฉันจะไม่สตาร์ทเครื่องแล้ว
ครับ
คุณจะทำยังไงผมฉันก็จะไม่ติดเครื่องเนี่ย
อืม
ก็เหมือนกับมนุษย์ได้ถาม พระเจ้าว่าสร้างฉันมาเนี่ยสร้างมาทำไมว่า
อืม
กินเหล้าก็ไม่ได้ลักขโมยก็ไม่ได้ลักขโมยก็บอกว่าผิดกินเหล้าก็บอกว่ามันจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
อืม ครับ
ก็เหมือนกับรถจะไปถามบริษัทวิศวกรคนสร้างประดิษฐ์เขาขึ้นมาว่าทำไมต้องให้ฉันมาขับแล้วก็วิ่งรับคนด้วยฉันไปทำอย่างอื่นไม่ได้หรือยังไง
อืม อืม
ก็แน่นอนว่าคนที่เขาสร้างรถขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่า
อืม ไม่ได้
ก็ฉันสร้างแกมาเพื่อจะให้ทำหน้าที่นี้
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยเราก็มีหน้าที่เหมือนกับเนี่ยเราก็ต้องบอกว่า เราต้องศึกษาถึง วัตถุประสงค์ที่พระเจ้าสร้างเรามาจากใครจาก ผู้แนะนำคู่มือก็คือบรรดาศาสดา
ครับ ครับ
ศึกษาในคัมภีร์ต่างๆที่
พี่
พระองค์ทรงประทานมา
ครับ
แล้วก็ปฏิบัติไปตามนั้น
อืม
ทำไมต้องปฏิบัติไปตามนั้น
ครับ
ก็หมายความว่าเมื่อเรามีชีวิตมาแล้วเนี่ย
อืม
มีมนุษย์คนไหนบอกไหมครับว่า พระเจ้าเนี่ยไม่น่าสร้างฉันมาเลย
อืม
นะครับทุกคนก็ถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงแม้แต่คนที่เกิดขึ้นมาไม่มีอาการไม่ครบ32เนี่ย
ครับ
แขนพิการขาด้วนบ้างเนี่ยเขาก็ยังมี จิตสำนึกในการต่อสู้ชีวิต
ครับ
เขามีการ ทดท้อหรือว่าโทษธรรมโทษชะตาชีวิตว่าให้เขามี สิ่งที่ไม่ครบเหมือนกับคนอื่นเนี่ยเขายังต่อสู้ชีวิต
ครับ ครับ
ดังนั้นนี่ก็เป็น สิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่ว่าเมื่อมนุษย์เกิดมาแล้วมีความพึงพอใจเนี่ย
อืม
เขาจะ ยืนให้ชะตากรรมเนี่ยมา ปลิดชีวิตเข้าไปโดยไม่ต่อสู้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ธรรมชาติของมนุษย์
ครับ
เช่นว่าเกิดมาแล้วก็ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้วก็ ไม่กินข้าวไม่ทำงานไม่ศึกษาก็
อืม อืม อืม
แล้วก็ตายไปในเวลา30 ปี50 ปี80 ปี
ครับ
ไม่มีมนุษย์คนไหนทำดังนั้นสิ่งต่างๆที่พระเจ้าให้มาเนี่ยเป็นความเหมาะสมแล้ว
อืม ครับ
ทั้งทางด้านตั้งแต่หัวจดเท้าของเราเนี่ยสติปัญญาพละกำลังกายภาพทั้งหมดเหมาะสม
ทางด้าน กายภาพแล้วก็ กายภาพแล้วข้างใน
ใช่ครับ
สติปัญญามันสมอง
ครับ
อืม
ให้เราหวนกลับไปดูสัตว์เดรัจฉาน
อืม
ที่ว่าชีวิตทั้งชีวิตเนี่ยมีแต่ สัญชาตญาณก็คือ
ครับ
ต่อสู้กันเอง
อืม
ผสมพันธุ์กันเอง
อืม
หากินแล้วก็ตาย
ครับ
ไม่มีวัฒนธรรมไม่มีมนุษย์ไม่มีสัตว์เดรัจฉานชนิดใดเลยที่ได้สร้างอารยธรรมของตนเองขึ้นมา
อืม ครับ
มีอยู่บ้างแต่ว่าก็นิดหน่อยมากเลย
อืม
ในอย่างลิงทางจำพวกบางจำพวกก็มีวัฒนธรรมของตนเองแต่ว่า ไม่เคยมีสัตว์เดรัจฉานชนิดใดที่สร้างอารยธรรมของตนเองขึ้นมาเหมือนมนุษย์
ครับ
ดังนั้น ส่วนผสมที่ลงตัวทั้งหมดเนี่ยมนุษย์จะต้องยอมรับในสิ่งที่พระเจ้าสร้างมาแล้วก็ดำเนินไปตามที่พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงสั่ง
ครับ
พระองค์ได้ทรงบอกไว้แล้วว่าถ้าทำอย่างนี้เนี่ยมนุษย์จะสร้างอารยธรรมแล้วก็มีความสูงส่งกว่าเทวทูต
อืม
ถ้าคุณไม่ทำแบบนี้คุณก็จะตกต่ำไปเหมือนกับยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน
ครับ
แล้วสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้สุดท้ายคือว่าเมื่อมนุษย์ปฏิบัติตามสิ่งนี้ทั้งหมดอย่างครบถ้วนแล้วเนี่ยเขาสิ้นชีวิตไป
อืม
พระองค์ทรงตอบแทนเราเนี่ยด้วยกับ ชีวิตอันนิรันดร
อือหือ
ก็คือไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ว่าเราจะนับมันเป็นพันปีหมื่นปีแสนปีล้านปีเนี่ยมนุษย์ไม่มี จุดสิ้นสุดอีกแล้วแล้วก็มี วิถีชีวิตการอำนวยความสะดวกทุกอย่างเนี่ยเป็นอมตะ
ครับ
เราลองคิดย้อนกลับไปที่ว่าจากเราเนี่ยคือสิ่งที่ไม่มีเลยในจักรวาลนี้เป็นศูนยากาศ
อืม
พระเจ้าได้ทรงสร้างเรามาแล้วก็ให้เราใช้ชีวิตตามกฎเกณฑ์ที่พระองค์ทรงให้มาด้วยเป็นเวลาเพียงแค่40
ครับ
ปี 50 ปีเพราะพระองค์เนี่ยทรงกำหนดที่จะเอาโทษเราเนี่ยหลังจากที่เราบรรลุศาสนภาวะแล้วซึ่งก็อายุประมาณ10 ปีขึ้นไปแล้ว
อืม
นั้นเราก็ใช้ชีวิตอย่างชอบธรรมอยู่ในคลองของธรรมเนี่ยประมาณ 5-6 หรือ 70 ปี
ครับ
หลังจากนั้น50 ปี 70 ปีที่เราทำไปเนี่ยพระองค์ทรง ตอบแทนเราด้วยชีวิตอันอมตะนิรันดร์กาล
อาจารย์จะบอกว่าเพียงแค่มนุษย์เนี่ย
ครับ
นะครับ รู้ตัวเองว่าเป้าหมายถูกสร้างมาเพื่ออะไรที่เราตอบไปแล้วเพื่อทำการเคารพภักดีอิบาดะห์ต่อพระองค์ถูกไหมฮะแล้วเสร็จแล้วใช้ชีวิตปฏิบัติตามคันลองอยู่เนี่ยบางคนก็อายุ30ปีก็ไปแล้ว
ครับ ครับ ใช่เสียชีวิต
50 ปีไปแล้ว 70ปีไปแล้วสรุปแล้วปัจจุบันยิ่งไม่ถึงไม่เกินไม่ถึง100เนี่ยไปแล้วแต่ว่าถ้าเราได้ยึดมั่นถือมั่นปฏิบัติตามคำสอนคำสั่งศาสดาและในคัมภีร์ในคู่มือที่ว่านี้
ครับ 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 ครับ
สิ่งที่พระองค์ตอบแทนนั้น นิรันดรอบาดันอับดาตลอดกาลอย่างนั้นนั่นก็คือตอบแทนให้ได้รับความดีในสวงสวรรค์อย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์พูดจุดนั้นใช่ไหมฮะเพียงแค่แรกแค่เพียงว่าเราปฏิบัติตามในขณะที่เรามีชีวิตอยู่แค่นี้
ครับ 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 ใช่ครับใช่ ครับคือ
อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
คำว่าสวงสวรรค์เนี่ยจริงๆถ้าเราพูดกันให้ลึกเนี่ยมันเป็นคำที่พระเจ้าให้เพื่อที่จะเป็นภาษาของมนุษย์
อืม ครับ
ให้เข้าใจว่าคำว่าสวรรค์เนี่ยมนุษย์จะเข้าใจว่าคือความสุข
อืม
นรกคือความทุกข์
ครับ
แต่ว่าความสุขหรือว่าสวรรค์ที่พระเจ้าให้เนี่ย มันจะใช้คำว่าสวรรค์ไปจำกัดความไม่ได้มันคือชีวิตลักษณะหนึ่งซึ่งเราไม่สามารถจะจินตนาการได้ว่า
อืม ในมิตินั้นในตลอดกาลถ้าเป็นความสุขความสุขตลอดกาลมีผู้รับใช้มีผู้สิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่าง
ครับผม ครับครับ ใช่ครับก็คือ
อืม
ศัพท์ต่างๆที่พระเจ้าได้ใช้กับเราในโลกนี้เพื่อสื่อให้เห็น
อืม
ทั้งสวรรค์และการลงโทษของพระองค์เนี่ยเป็นศัพท์ที่มนุษย์สามารถจะเข้าใจได้
ครับ
เพราะว่าถ้าพูดในศัพท์แสงที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าใจได้เนี่ยเขาก็จะไม่สามารถ
อืม
ปฏิบัติหรือว่า ปฏิบัติตนให้สอดคล้องกับสิ่งที่สั่งได้
ครับ
เช่นยกตัวอย่างถ้าหากว่าเราพูดกับคนที่มีชีวิตเมื่อ500 ปีที่แล้ว
อืม
ว่า ต่อไปมนุษย์เนี่ยจะสามารถบินได้
อ่า
โดยบรรทุกกันไปทีหนึ่ง 400-500 คนแล้วก็เดินทางถึงจากจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งเป็นหลายพันกิโลเมตรเนี่ยในเวลา
อืม
4-5 ชั่วโมงหรือ8 ชั่วโมงก็ถึงแล้วเนี่ย
ครับ
มนุษย์ในสมัยนั้นเนี่ยไม่สามารถจะเข้าใจได้แล้วก็อาจจะสังหารคนที่พูดด้วยซ้ำว่า
ไม่เชื่อ อืม
เป็นคนพูดโกหกแล้วก็เอาสิ่งที่เป็นนิยายปรัมปรามาพูดให้เราให้เขาเนี่ย ได้ฟัง
ครับ
เหมือนกันมนุษย์ในโลกนี้ยังไม่เข้าใจถึงสวรรค์หรือนรกที่แท้จริงของพระองค์แต่ว่าที่สื่อได้คือนรกเนี่ย
อืม อืม
คือความเจ็บปวดความทรมาน
อืม
สวรรค์คือความสุขและก็ ความ เกษมเปรมปรีอะไรต่างๆก็แล้วแต่
ครับ
นี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้ให้ไว้
ครับก็อาจารย์กำลังจะบอกว่า เป้าหมายของการสร้างมนุษย์เนี่ยโดยถ้าถือปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์ตามแบบอย่างของศาสดาเนี่ยตามคัมภีร์เนี่ย
ครับ
เขาก็จะได้รับผลตอบแทนในสองที่นี้ถ้าฝ่าฝืนไปอยู่นรกซึ่งเป็นตัวแทนของความทุกข์
ครับผม ความทุกข์
ถ้า ปฏิบัติตาม คำสั่งทุกอย่างอยู่ในกรอบอยู่ในธรรมศาสนาเนี่ยในกรอบของศาสนาเนี่ยไปอยู่ในที่ที่มีความสุขเรียกว่าสวรรค์
ครับ สวรรค์ครับ
อย่างนั้นใช่ไหมแต่ว่าทั้งสองที่เนี่ยมันก็ถ้าใครได้ไปอยู่ในที่สองที่นี้แล้วก็ตลอดกาลเหมือนกันใช่ไหม
ตลอดกาล ยกเว้น จะมียกเว้นแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยเราต้องพูดถึงว่า
ยกเว้นในทุกอาจจะมีข้อบัน
ในทุกอาจจะมีว่าเขาเป็นผู้ศรัทธาแต่ว่าได้ฝ่าฝืนในบางระดับ
บางระดับ
เมื่อถูกลงโทษจนกระทั่ง
ครับ
หมดโทษแล้วก็จะไปอยู่ในสวรรค์
แต่ว่าในสวรรค์เนี่ยถ้าให้ความสุขแล้วตลอดกาล
ตลอดกาล
ไม่มีข้อยกเว้นใดๆแล้ว
ครับผมครับครับ
โอเคครับ
อันนี้คือรายละเอียดคร่าวๆที่เราสามารถ
ครับ
จะพูดถึงกันได้ในช่วงนี้ครับ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเราก็ มาอยู่ในช่วงท้ายของรายการในวันนี้ที่เราได้พูดกันตั้งประเด็นตั้งแต่แรกกับอาจารย์ฟาริดเดนนิโยนั่นก็คือว่า เป้าหมายที่เรามาอยู่ในโลกนี้เนี่ยนะครับมาทำอามันมาปฏิบัติตัวเพื่อทำการเคารพภักดีพระผู้เป็นเจ้าเชื่อฟังในคำสั่งของพระผู้เป็นเจ้าโดยที่ว่าคำสั่งนั้นได้ถูกบัญชาใช้มาเนี่ยนะครับในคัมภีร์นะครับมิได้เป็นเฉพาะคัมภีร์อย่างเดียวหากแต่พระองค์ทรงเมตตาได้ส่งศาสดา บรรดาศาสดาทั้งหลายมาเป็นต้นแบบ แสดงแบบอย่างให้เราเห็นว่า ถ้าจะทำการใช้ชีวิตอยู่ในโลกถ้าทำการอิบาดะห์ในรูปแบบเช่นละหมาดถือศีลอดซะกาตที่เรากล่าวไปแล้วเนี่ยทำอย่างไรและการใช้ชีวิตในประจำวันการทำมาหากินประกอบสัมมาชีพอย่างสุจริตและการช่วยเหลือสังคมกันต่างๆซึ่งเป็นแบบอย่างที่มนุษย์อยู่ร่วมกันเนี่ย ก็มาเป็นแบบอย่างอันนั้นให้เห็นเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจะปฏิเสธได้เลยนะครับว่า ทั้งแบบอย่างทั้งคัมภีร์ที่พระองค์ทรงเจตนาดีต่อมนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้างพระองค์ทรงรักทรงเมตตานั้นนะ ฮะ เป็นความเมตตาของพระองค์อย่างแท้จริงและถ้าใครได้ปฏิบัติตามเขาจะอยู่ในที่ที่มีความสุขซึ่งอาจารย์ฟริดบอกว่าสวรรค์ซึ่งนิจนิรันดรไม่มีคำว่าย้อนกลับมาอีกแล้วส่วนใครที่ไม่ปฏิบัติตามก็เป็นผลตอบแทนนั่นก็คือ นรกซึ่งเป็นตัวแทนของความทุกข์จะไปอยู่ในที่นั้นในช่วงที่เขาได้ผิดพลาดช่วงที่เขาได้ประกอบหรือว่าเผลอเลอไปในชีวิตประจำวันในขณะที่เขามีชีวิตอยู่50ปี60ปี80ปีชีวิตหลังจากนี้ไปนะครับก็จะไปอยู่ในสองที่แต่ก่อนจะไปอยู่ในสองที่นั้นมันมีอีกที่หนึ่งซึ่งเราจะพูดกันต่อไปเสียดายเวลาวันนี้หมดนะครับผม กับอาจารย์ฟาริดเด่นยิ่งยอดต้องขอจากลาไปก่อนแล้วเราจะคุยกันในประเด็นข้างหน้าต่อไปในโอกาสต่อไปครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์